If we die, that was the other guy's idea.
Hit the jets, we're dropping hot.
Zero G, it's the only way to travel.
Enemy out there.
Broke shield.
Reloading. Enemy removed from the database.
My skill went up. Tossing up some amped cover. Oh, double tap now. Let's go here, mate.
Eyes sharp. The ring's near and closing in thirty.
He's back.
Reloading.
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 Killed an enemy. Ten seconds.
Give me a sec. Recharging shields.
Can't activate my abilities. Reloading. Watch it. Tagging.
Come back.
We're shooting. Shields are recharged.
Did you find the rocket armor thing?
Tossing up some amped cover.
Thanks, Jump Jets.
Take it off, folks. Enemies here. Taking damage. Tango down.
Never mind.
I knocked one, I knocked one. Go kill him, go kill him. Kill the knocked one, kill him. I knocked one, I knocked one. <laughs> Easy.
Right. That was the last one in the squad.
Ha! Charging my shield. New kill leader. They're getting cocky, they're getting...
Double timing it.
Russian, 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 Russian. Crack him.
Reloading.
<laughs> Have fun.
Took him down.
Ring's closing in one.
Eyes The ring's near and closing in thirty. Reloading.
They spotted me. I'm taking shots. Reloading. Enemy down.
Reloading.
Ten seconds to the ring. It's close at least.
Enemy removed.
Good kill.
The ring's closing and we ain't in it, so unless one of us is packing sunscreen, I'd suggest we move. You're down.
<laughs> มาดิเนี่ยกูบอกเลยได้แล้วตรงวันนี้ ดูกันชัดๆกล่องแรก ดูไว้ดูไว้นี่เนี่ยนี่ต้องคลิกหน้าสิงโตไว้ นี่ตรงนี้ ไปเลยไปเลยไปเลยกล่องแรกไปเลยไปเลย
มึงก็ได้ทอง อันนั้นมันได้ทองไอ้เวน
เออเนี่ยได้แล้วสีแดง เห็นไหมแดงเถือกกันเนี่ย
มันได้ทอง
เสร็จเลยทองออกอันเดียวเอง โอ้ โอ้โหเหี้ย เกลือ
ก็ ดีว่ามึงได้ตัวเมนด้วย
ดีเฮียอยากได้สกินปืนนี่จะ อยากได้อันนี้ เนี่ยอยากได้สองอันเนี้ยอะไรก็ได้เฮีย
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มีอะไรเฮียอะไร ไปมีขวาล่างมั่งโอ้โห ตายแล้วไอ้เฮียกล่องเนี้ย สีแดงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ไม่เชื่อมันไม่ได้เว้ย
สีแดงเป็นไง เกลือยิบหาย ไม่ได้เล่นเลย
มันเป็นกล่องม่วงเว้ยมันรับประกันแค่ถึงม่วงไอ้บ้า
สี
Okay, let's see what I get. Wait, holy... What the... Oh my god! Oh my god!
แดง อื้อหื
กัน
อจ้า
อุ้ย
จ้าเลย
แดงเถือกเลยว่า
แดงแดง เย้ กูมาเปิดดวงกับเฮียอะไรไร้สาระแบบนี้แล้วเนี่ย เปิดตรงนี้มั้ง โอ้โหเนี่ยแม่สีแดงเมื่อกี้ หวย
แดงปะล่ะ แดงไหม
โอ้โหเหี้ย
แดงเถือก
เออไม่ออกเลยมึงฟ้าฟ้าขาวรัวเลย โอ้ยเหี้ย ไปต่อครับผม ได้อยู่ได้อยู่ฟ้าฟ้าวะ
เฮ้ย นึกว่านึกว่าจะออกทองตกใจหมด ไม่โหลดช้าอย่างเงี้ย
หืมมึงจะไม่ออกเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยม่วงมาม่วงมาม่วงมา
ไม่ว่า เปิดครบสิบกล่องอ่ะ
ปืน เว้ยมาทำไมนี่
สิบกล่องมึงจะได้ทองหนึ่งอัน เปิดครบสิบกล่องมึงจะได้ทองหนึ่งอันไว้การันตีอยู่แล้ว
โอ้โห เย็ดแม่เอ้ย
นะจะได้ทองแล้วเพื่อนเปิดอีก
เออเดี๋ยวก็ได้สีแดงใช่ไหม เปิดยับยับบอกเลย
เหี้ยทำไมทองมันเปลี่ยนไปวะไอ้สัตว์
โอ้โหเว้ยเราต้องเล่นแบบจิตวิทยาทานหน่อยไหมเราจะเปิดแบบนี้ไม่ได้ละเราต้องแบบ
เฮ้ยทำไมทองไม่ออกวะสิบกล่องแล้วไม่ใช่เนี่ย
เราต้องลากลากจากมุมนี้โอ้ยสัตว์ลากไม่ได้ด้วยเกมนี้สัตว์ชิบหายแล้ว เย้แบบคลิกเดียวไปเลยนะมึงเมื่อกี้
เอ้ย
เอาตรงนี้ตรงนี้ เออ แดง อื้อหือ กวย
มันเครือกเลยแดงเครือกเลย
หวยเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยบั๊กวะเนี่ย
บักอะไรล่ะ
เออสายล่าง แดง อือหือแดงเชือก
มึงเล่นยันเวลห้าร้อยเติมทุกผาด กี่กล่องแล้วเนี่ยสี่
ต้องมาแล้วไอ้เหี้ยรหัสกูไงรหัสแรก
สี่ร้อย ห้าร้อย ไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้โห เหี้ยเดี๋ยวมันมี skin อะไรมันดำมันไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกว่า skin นะเขาเรียกว่าเศษเหล็กอันเนี้ยเหี้ยจริง ไปสิบเก้ากล่อง สุดท้าย
มันต่างกับกินธรรมดายังไงวะไอ้เมื่อกี้
โอ้
เป็นไงแดงเถือกเลยวะ
โอ้ฟ้าฟ้าขาวรัวเลยวะ โอ้โห
ทำไมทองไม่ออกวะ
โอ้ยม่วงอยู่ม่วงอยู่ม่วงอยู่ ดวงดีอยู่
เฮ้ยทำไมทองไม่ออกวะ
หวยเหี้ย skin เหี้ยอะไรเดียไม่เอา
ไอ้สลัดผักเอ้ยมือเป็นอะไรวะฮะ
มาตี
ครบครบสิบกล่องไหมอ่ะหรือยี่สิบกล่องจำไม่ได้
อือหือจับจี๊ด skin สวยทั้งนั้นแหละเนี่ยเกมนี้เนี่ย
เฮ้ยอันนี้ได้ทองเว้ย
ไม่ได้วะ
ได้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 ของ
เว้ยอะไรวะเนี่ยเกมบั๊กวะเนี่ย อือหือม่วงเงี้ยว เอาอีกแก
skin เวทอ่า skin ปืนอ่าเห็นไหม
โอ้ไม่เอาเหี้ยมันมีแล้วผ่านอะผ่านอะ
เออ skin skin เวทเอาเห็นไหม
ไม่เอาเหี้ยเนี่ยมันก็ได้แล้วบอกว่าอันนี้สวยกว่าเยอะสีแดงด้วย สิบสี่กล่องไอ้เหี้ยเอ้ยครึ่งทางแล้ว
สี่กล่อง
หืมเหี้ยเจ็บไปเป็นเหมือนโดนต่อยท้องไอ้เหี้ย เรื่องดีวะ
โบเซก โบเซก
โอ้โหเหี้ย เอาไว้ เนี่ยแหละแดงแล้ว ควรจะไม่แดงให้จริงๆเหรอวะเหี้ย
เป็นไงเถือกเลยใช่ไหม เถือกเลยใช่ไหมแดงเถือกเลยอะ
โอ้โหเหี้ย โอ้
เหี่ยวลู
ไม่มีเลยอ่ะ Heirloom อ่ะออกเลยดิ โอ้ยม่วงวะม่วงเองดีวะ
ออกนะ ออกนะ
เอ้า
เฮ้ย
คืออะไร
อ๋อโฮโลโฮโลแกรม
อ๋อ ต่อไป คุ้มมากโฮโลแกรม คุยแบบชิงชิงชิงไม่ได้ไอ้เหี้ยแบบ
เฮ้ยทำไมทองไม่ออกวะ มันมันมันเกินสิบกล่องแล้วไม่ใช่เหรอทำไมทองไม่ออกวะหรือมันปรับใหม่แล้วไอ้สัตว์
เออดีละ คุยมีแต่ฟ้าฟ้าขาวขาวไอ้แบบเกมเหี้ยอะไรเนี่ยกูเล่นเกมอะไรเนี่ย เลิกเล่นดีไหมเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหฟ้าล้วนเลย
เกมเกลือ สามสิบกล่องไม่ได้เฮียอะไรเลยนะครับ
โอ้โหเหี้ยมันต้องเปิดอย่างนี้ปะ
อาจจะอาจจะใช่นะ
โอ้โห
แดง
หนักกว่าเดิมอีก
ไม่เชื่อได้แดงทั้งสองชิ้นแม่ไม่ดีใจเหรอ
ฮาวฮูดเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย ไออันอันอันต่อไปได้
จะหมดแล้วขอละกล่องนี้เลย
อันต่อไปได้ทองไอ้สัตว์
ไม่มีแล้วทอง ทองที่หัวกูแล้วหัวทองอะ
ทอง
เนี่ยทองเนี่ย สว่างโพงเลยเหี้ยกู
เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ย นี่ไงออกแล้ว
โอ้โหต้องเป็นสิบโอ้โห
เบอร์เนอร์ของใครอะ
บริษัท
โฮลิซอนด้วย เฮ้ยยังดีนะได้ทองโดเมนเลยสัตว์
เหี้ยอะไรมัน ร้อยเยียเนี่ย เออกูน่าจะเล่นอีกร้อย
Is, uh,
ปีน่า จะ drop
Jenny feels so bad. Oh, dearie.
เนี่ยแม้อะไรเนี่ย เนี่ยเปิดดวงกับเกมเหี้ยๆพันนี้แต่ ไม่มีเสียงอะไรที่แบบที่มัน โอ้ จะหมดแล้วมึงจะไม่ให้กูจริงเหรอ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่แดงอ่ะ
เปิดไปเลยไม่แดงกูไม่ดูแล้ว
แดงไอ้สัตว์
เหี้ย
เฮ้ยอาจจะเป็นเพราะคาทูนักมึงก็ได้นะ
ปัง ข่วยเหี้ยไม่ออกไอ้ตัดฟ้าล้วนเลยเหี้ย
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยมึงคิดผิดเลยนะน้อง
ข่วยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เก
บอกแล้วมึงิ
นกูได้อะไรมั่งนี่ได้โง่ๆกูมีดีหมดแล้วไอ้พวกเนี้ย โอ้โหแล้วไม่เห็นว่ากูจะเก็บซื้อมาตีบคิดมัดในสัตว์กูซื้อไปนานแล้วเนี่ย เนี่ยไม่เคยให้เนี่ยเนี่ยปืนที่มันเล่นโหดๆเนี่ยเนี่ยไม่เคยให้อะไรไม่รู้เนี่ย
เออมึงเก็บ
ยี่สิบมึง
เก็บมึงเก็บ crafting metal ไว้อะ
มันประมาณสองพันสี่อะถ้าสีทองเนี่ยได้แล้วเนี่ย
สอง เก็บเก็บไปเก็บไปประมาณสองพันแปดอะมึงถึงจะมึงจะได้ซื้อเลยซื้อไปสักกี่
ถ้าสีทองมันสองพันสี่ไหมดูอันนี้มันสองพันสี่นะ
ไม่ไม่เผื่อเผื่อ
เนี่ยสองพันสี่
เออซื้อเลยกดเลยแหละ
แม่กระโปกกินกระโปกเกมกระโปกก็จะเลิกเล่นแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยกูดองแล้วสามสิบกล่องอะไรคืออะไร เนี่ยได้แต่อะไรไร้สาระเนี่ยตัวเองดูนะดีอ่ะปืนออกสวยเนี่ยได้อะไรเนี่ยอะไร yellow jacket ไอ้เหี้ยอะไรปัญญาอ่อนเหี้ย ดูเนี่ย
สวยแล้วมันก็สวยเว้ย
อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ก็เหี้ยอะไรเนี่ยสีม่วงมาอะไรเนี่ยสีทองก็ไม่ให้ เนี่ยปืนเหี้ยเนี่ยเออให้ไปดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ก็ไม่เคยให้โอ้โห กูได้เหี้ยอะไรมั้ง โอ้โหได้แต่ละอย่างแม่งเหี้ยๆทั้งนั้น แหละดูดิ
Another day. This didn't have to be your end.
ฆ่าแล้วมันจะพูดโอ้
Looking for me?
พูดทำเหี้ยอะไรไม่ต้องพูดแล้ว คำพูดมึงก็เอานะเกมนี้ เนี่ยกินทองกูก็มีแล้วเนี่ยเนี่ยสองอันสามอันน่ะ กินอะไร สวยมากไอ้เหี้ยเอ้ย วันนี้ไม่ใช่วันของกู
ว่ายาครับ
เดือนนี้ไม่ใช่เดือนของกูละสัตว์ อย่าไปไหนบ่อยเชียวไอ้สัตว์
ติดโควิดแน่มึงอะ
เหี้ยอะไรวะแม่งอะไรนะอู้ ถ้าอ่านปัญญาอ่อนอะไรนะอู้ดูดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโง่ โง่
โรบา นี่กูก็มีแล้วสีทองสองอันนั่นแหละ เอาได้จะกี่แล้ววะ โอ้โห เออยังดีวะเนี่ย มันดีกว่าอันเก่าไงวะอันนี้มันดีกว่าสีสีทองอะ อีกฟิต เฮดช็อตอะ ช่างมันดูนี่กัน โลสเปซ โอเคอันนี้ดีหน่อยเหลือนี้สีม่วงเนี่ย นี่ไม่จำเป็นอะไร
ถ้าเธอเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่น
เกลือ
เกลือเหี้ยเลย
ไป